สวัสดีครับ ก็กลับพบกับหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ครับวันที่ 8 นะครับ สิงหาคม 2560 นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 5:30 นาทีนะครับ ก็สำหรับเมื่อวานนี้ครับจากบทวิเคราะห์ที่วิเคราะห์เอาไว้ให้นะครับ ก็ได้บอกแล้วว่าครับราคาทองคำครับจะต้องรอดูว่าสามารถผ่าน 1,260 เหรียญได้หรือไม่นะครับ เมื่อวานนี้ก็ยัง sideway ในกรอบแคบๆนะครับที่ 1,255 ถึง 1,260 เหรียญอยู่นะครับ จนเมื่อเช้าวันนี้ครับก็สามารถเบรกนะครับไปแตะราคาสูงสุดได้ที่ราคา 1,261 เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ 33.25 บาทต่อดอลลาร์นะครับ วันนี้ครับผมป่วยนะครับก็เลยมีบทความมาล่าช้านิดนึงนะครับ แต่ก็พยายามฝืนนะครับที่จะมาอัดคลิปให้นะครับ สำหรับแผนการซื้อทองคำวันนี้ครับผมขออนุญาตไลฟ์กันแบบสดๆนะครับ ไม่ได้เขียนสคริปต์เอาไว้นะครับ ก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านครับ ก็เอากระดาษมาจดเอาไว้นะครับ สำหรับทิศทางทองคำนะครับ วันนี้ครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ คือตอนนี้นะครับสัญญาณซื้อนะครับระยะสั้นทำงานแล้วนะครับ โดยมีเป้าหมายนะครับที่สามารถ rebound ขึ้นไปอย่างที่บอกเมื่อวานนี้ครับที่ราคา 1,266 เหรียญนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูมาว่านะครับว่า ราคาทองคำครับเมื่อไปแตะที่ 1,266 เหรียญได้แล้วเนี่ยนะครับมันสามารถทะลุต่อขึ้นไปได้หรือไม่นะครับ ถ้าไม่ได้นะครับราคาทองคำครับก็จะเริ่มย่อตัวลงกลับมาที่เดิมนะครับ ฉะนั้นแล้วครับใครที่เปิด sell เอาไว้นะครับ ก็รอให้ใจเย็นก่อนนะครับ ยังไม่ต้องรีบไป cut loss นะครับ รอดูเป้าหมายที่ 1,266 เหรียญก่อนครับว่าจะสามารถทะลุได้หรือไม่นะครับแต่ทีนี้ครับสิ่งที่น่าต้องจับตามองครับว่าถ้าเกิดราคาทองคำครับมันสามารถหลุดลงต่ำกว่าราคา 1,258 เหรียญได้นะครับ สัญญาณขายระยะสั้นนะครับจะเริ่มทำงานแทนนะครับ ประกอบกับสัญญาณขายระยะกลางนะครับ ปัจจุบันก็ยังทำงานอยู่นะครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดหลุดลงต่ำกว่าราคา 1,258 เหรียญได้ครับ ก็จะเป็นการตอกย้ำว่าทิศทางทองคำครับมีโอกาสปรับตัวลงต่อครับ โดยมีเป้าหมายกำไรครับ สามารถย่อตัวลงครับ ไปถึงได้ประมาณ 1,245 นะครับ จนถึง 1,241 เหรียญกันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของนักลงทุนนะครับ ด้านทองคำแท่งนะครับ วันนี้นะครับผมยังขอให้ยึดใน บทวิเคราะห์เดิมเมื่อวานอยู่นะครับ เพราะว่า ทิศทางของทองคำแท่งครับไม่ได้หวือหวาหรือเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ ฉะนั้นแล้วครับสำหรับวันนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับ วันนี้อาจจะดูไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เพราะเนื่องจากว่าผมไม่ค่อยสบายนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับจะกลับไปทำหน้าที่ให้อย่างสมบูรณ์นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ครับมีแค่นี้ครับ ก็ฝากติดตามนะครับได้ใน Facebook แล้วก็ YouTube หมอดูทองคำนะครับ หรือใครอยากจะแอดไลน์มาหาผมนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ครับ T นะครับ E ครับ R ครับ N ครับ แล้วก็ G Good นะครับ หรือสามารถโทรสอบถามได้โดยตรงครับที่เบอร์ครับ 087 ครับ 343 4545 นะครับ สามารถติดต่อแล้วก็ปรึกษาด้านการลงทุนทองคำได้ตลอดนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ฟรีครับ ไม่มีจ่ายใดสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ